ไปเดี๋ยวเราจะไปตามหา ข้าวปุ้นนะ พี่น้องของข้าวปั้นจะอยู่ไหม ลุยเลยแล้วกัน อืม เอ้าอยู่นี่มามาน้องโอ้ยมามามา
อยู่เหรอ
เอออยู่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 เมื่อวานไปไหนมา เปียกฝนไหมเนี่ย มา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 ปุ้นมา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 
มาไปหาข้าวปั้น
ไปไปไปโอ้ยอยู่ฝั่งนู้นนะ
ไหน
แม่จับหน่อย
ไหนอ่ะอ๋อนอนอยู่ตรงที่แม่ทำไว้ให้ละ
แม่อยู่ฝั่งนู้นเออ อืม
น้องเปียกไหมเนี่ย
อืมเมื่อวานเนี่ยเปียกแน่เลย
มาลูกมา
ไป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 
ไหนอะมองไม่เห็นอ่ะ
อืมมีใครอุปการะไหมเนาะ
อ้าวเอาเลย
นี่ นี่อืม
หางดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
นี่ น้องอายุน่าจะสองเดือนกว่าแล้ว
อืมตัวปุ๊
ไปเดี๋ยวกลับบ้านนะ
ไปหาข้าวปั้น